นี่แหละค่ะพี่น้อง สากมันก็เป็นหักๆจั่งซี้ล่ะแล้วมันดูล่ะหักเครื่องขาดเครื่องขอเลาะ ก็ใช้บ่ได้ซั้นตั่ว ก็สิได้หาซื้ออันใหม่ติบ่ มาใช้ มีแต่ครกบ่มีสาก <laughs> รอสากใหม่ค่ะ ดีค่ะพี่น้องมื้อนี้มีพัสดุมาสองกล่องจ้ะ เดี๋ยวเราสิมารีวิวเบิ่งว่าข้างในมีอิหยังแหน่ นะคะ แกะ ลุ้นลุ้นค่ะลุ้น ลุ้นกันไปว่าคืออิหยัง <laughs> ลุ้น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 หนักหนักหนักค่ะหนัก
อ้า
ลองเบิ่งลองเบิ่งแกะเบิ่ง
เสียหาย
อืมอืมอืมมันมีเสียหายแล้ว เออ มันเป็นอะไรเราสั่งของเจ้านี้มันหลายรอบแล้วนะ ส่งกลับไปกลับมาเนี่ย ค่ะ อืมอ่ะก็โอเคอยู่ ดอกเอาส่ำนี้ล่ะค่ะ
เสียหายเด้อจ้ะ
อืมอ่ะอ่ะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งอันนี้อีกค่ะ แกะแกะเลย
บ่ต้องบ่ต้องแกะเสียหายอยู่แล้ว
อ๋อ มันหักเหรอ อืมบ่ต้องแกะ
ใช่ สิส่งกลับคืนเด้อจ้ะ
จ้ะ มาค่ะพี่น้องเบิ่งกล่องที่สองบานเนี่ย ว่ามันคืออีหยังอยู่ในนี่ กล่องที่สองว่า เราได้อีหยังมา วันนี้มาสองกล่องแต่เช้าเลยเช้าของวันที่สาม อ้ายยาของกินค่ะของกินของกินของกิน
อ่า จ้า
แห้วแต่ไม่แห้วนะคะ
สมหวังสดมาก
สมหวังมากสดมากๆค่ะสั่งสั่งตรงจากที่ไหนนี่
อุ้ย สุพรรณบุรีค่ะ
ค่ะสั่งตรงจากสุพรรณบุรีด้วยค่ะนี่เด้อ
จาก ฟาร์มแห้วเลย
ค่ะ
สดมาก
เอ่อเดี๋ยวเราสิไป เฮ็ด
ของมัน
อ่าอาหาร วัตถุดิบมื้อนี้ก็คือแห้วนี่แหละค่ะ จ้ะ โอเคค่ะสดมากๆเลยสำหรับ แห้วแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เรามารีวิวว่าเราได้พัสดุอีหยังแหน่ที่เราสั่งไปค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แม่ขาวก็เอาไว้ส่ำนี้แหละจ้า เดี๋ยวพ้อกันในการ ทำอาหารจากแห้วเนาะจ้าว่าเราสิไปเฮ็ดอีหยังกินจ้า ขอบคุณนะคะเบิ่งแห้วค่ะสดมากๆเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ขาวนำแหน่เด้อจ้า